ฮัลโหลทุกคนช่วงปิดเทอมทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างวันนี้ผมจะพาไปดู2สถานที่เที่ยวหัวหินที่ผมชอบที่สุดนะครับ ที่แรกวัดห้วยมงคลซึ่งมีหลวงปู่ทวดองค์นั่งใหญ่มากทุกคน สวยงามมาก ที่ต่อมาอุทยานราชภัฏอุทยานนี้ครับจะมีพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์ทั้ง7พระองค์นะครับผม และนี่คือภาพถ่ายจากจุดรวมสายพระเนตรนะครับ องค์แรกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้กำเนิดสองภาษาไทย องค์ที่สองสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทำยุทธหัตถีและมีชัยเหนือพระมหาอุปราชา องค์ที่สามสมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้ทำสนธิสัญญาการค้ากับฝรั่งเศส องค์ที่สี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวแห่งกรุงธนบุรี องค์ที่ห้าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี องค์ที่6พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย องค์ที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ผู้เลิกทาส